ครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมโนกนกกครับวันนี้มีโอกาสดีมาเยี่ยมพี่หมอกมลพันธ์ครับพันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ครับที่พี่สาวที่แสนดีของผมแล้วก็เป็นคนของประชาชนครับคนที่อยู่ข้างประชาชนตอนนี้ผมมีเรื่องไม่สบายใจหลายเรื่องพี่หมอเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเลือกตั้งอบตที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็ได้ข่าวกลิ่นไม่ค่อยดีว่ามีการ โกงกันเลือกตั้งกันวุ่นวายแล้วก็มีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงพี่หมออยากมา
ซื้อขายเสียง
ถามความเห็นพี่หมอว่ามีความเห็นยังไงแล้วเราจะแก้ปัญหาอะไรกับเรื่องเดิมๆมุกเดิมๆอย่างนี้พี่หมอครับ เรื่องการ เลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าการที่ว่าเราอยากได้คนดีแต่มันไม่ได้ คนไม่ดีกลับเข้าไปเนี่ยพี่หมอเต็มสภานี่ครับพี่หมอว่าเราจะแก้ไขไงครับพี่
คือเคยอย่างนี้นะคะเราก็เคลื่อนไหวทางด้านบ้านเมืองมาดูแลเมืองบ้านเมืองมา20 กว่าปีเนาะ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยแปลว่าส่งตัวแทนของเราเองอะเข้าสู่สภานะโดยต้องเป็นตัวแทนที่เราคิดว่าคนนี้เป็นคนดีทำเพื่อประชาชนเราจะเลือกคนนั้นถูกไหมคะเข้าสู่สภา
ครับ ครับ
อย่างเช่นพม่าเนี่ยเลือกองซานซูจีเข้าสู่สภาแต่ของไทยเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของว่าตัวแทนคนดีๆทำไมไม่เรียกเข้าสู่สภา ซึ่งเราก็กลับมองดู ถ้าที่เราติดตามไปนะคะเรื่องระบบการเลือกตั้ง นะซึ่งมันมีช่องว่างให้เกิดการยกหีบเปลี่ยนหีบบัตรผี
ครับ
ทุกคนเคยได้ยิน
ครับ
นะหรือ ที่เลือกตั้งอบต.ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าเงินไม่มากาไม่เป็น
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าประชาชนคิดอย่างนั้นเนี่ย ผู้ที่เข้าสู่สภาก็ได้แต่พวกที่มีทุนเยอะผู้ที่มีอิทธิพลเยอะซึ่ง มันใช่หรือเปล่าแล้วคนเหล่านั้นน่ะเมื่อเข้าสู่สภาเขาจะทำเพื่อประชาชนไหมนะ เราจะสังเกตว่าในการปกครองโดยระบบประชาธิปไตย เรามีตั้งแต่2475เมื่อก่อนนี้เราก็บอกว่าปกครองโดยพระมหากษัตริย์คือระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วถูกยึดอำนาจด้วยคณะราษฎร
ครับ
แล้วอันนั้นคือบอกว่าจะปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชน
ครับ
แต่ลองคิดดูตอนนี้2475ตอนนี้2563นะ80 กว่าปีแล้ว
ครับ2564อืม ครับผม
2564 80 กว่าปีแล้ว
ครับ ยังเหมือนเดิม
คนไทยยังจนลงจนเยอะจริงช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยโห
ครับ
คนไทย เอาว่าเสียใจอะนะว่า
มัน อย่างเงี้ยพี่หมอ
เสียชีวิตไปเยอะถูกคอตายมั่งอะไรโอ้ปัญหาเยอะเลยอันนั้นเรื่องโควิดอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่อง
ฮะ ครับ ครับ
การเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
คือ ระบบถ้าสมมติว่ามันมีอยู่2จุด ที่สำคัญ
ครับ
จุดหนึ่งคือประชาชนคิดสั้น มองไม่ไกล คือใครให้เงินเยอะก็ไปกาให้คนนั้น
อืม
ซึ่งมันความผิดพลาดมากๆเลยนะคะเพราะคนเหล่านั้นก็ไม่ได้ตั้งใจดีคุณลงคะแนนคุณทำงานให้เขา4 วินาที
ครับ
แต่เขาไปทำงาน4 ปีกอบโกยเข้าส่วนตัวโดยที่เราก็ไม่ได้สนใจเราก็ทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆค่าอาหารค่าอะไรซึ่งค่าเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันถูกกำหนดโดย รัฐบาลถูกไหมราคาน้ำมัน
ผู้มีอำนาจครับ
น้ำมันไฟฟ้า
<laughs> ครับ
เนี่ยเปิดไฟเนี่ยทุกวินาทีคุณต้องจ่าย
ครับ ครับ
นะถ้าคุณไม่จ่ายถูกตัดไฟ
ครับ
แล้วคนคิดค่าไฟฟ้าคือใครคนของรัฐบาลนะข้าราชการก็มีอีกนะเดี๋ยวจะมีว่าเอ๊ะมาจากไหน
ครับ
นะคะ ดังนั้นการจุดอ่อนที่เราพูดก็คือว่า2จุด1ประชาชนคิดสั้น นะใครให้เงินเยอะนะโอ้เงินสะพัดในช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับ
มา1,000 2,000อะไรก็ว่าไปนะแล้วเสร็จแล้วก็ได้ เสียงหรืออันที่สอง ผู้มีอิทธิพล
ครับ
นะละเลี้ยงให้ประชาชนยากจนต้องพึ่งพิงต้องไปกู้เงินต้องอะไรก็ต้องตอบแทนเขานะ
อืม อืม
อีกอันนึงคือระบบช่องว่าง ให้เกิดการโกงคะแนนคุณทราบไหม
ครับ ครับ
ประเทศไทยเรามีบัตรเปล่าๆนะ
ครับ
ให้คนกากบาท
กากบาท
ใครมาใส่ก็ได้ปลอมได้นี่คือเขารู้คือพวกผู้มีอำนาจผู้กุมอำนาจเขารู้ว่า
อ่า อืม
ช่องโหว่ของการโกงคะแนนคืออะไร
ครับ
นะอย่างพม่าเขาให้เขียนชื่อนะคะ
อืม
จะเลือกนางองซานซูจีเขียนลายมือ
ครับ
การให้เขียนลายมือคือการปลอมยากถูกไหมใครจะมาลายมือ
ครับ อืม
ต่างกันเป็น แสนแสนล้านล้าน
อืม
แต่ในสิงคโปร์เขาจะให้เขียนเลขบัตรประชาชนอยู่ที่บัตรเลือกตั้งเพื่อจะให้รู้ว่าบัตรนี้เป็นของใคร
ครับ อืม ตรวจสอบได้
ถ้าตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ครับ
ทีนี้เขาก็อ้างว่าเอ้ยการลงคะแนนเสียงมันเป็นความลับใช่แต่ลับต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
อืม ครับ
ถูกไหมถ้าจะตรวจสอบแต่นี่ไม่ใช่คุณสับหีบเปลี่ยนหีบซึ่งมีข่าวอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเลือกตั้งผู้ว่าก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม ครับ
โดยเจ้าหน้าที่ร่วมมือกัน
ครับ
นะในการยกหีบสับหีบเปลี่ยนหีบอันนั้นคือ จุดอ่อนบ้านเมืองที่บอกว่า
อืม
ทำไมคนดีไม่ได้เข้าสู่สภางั้นการที่เราเรียกร้องนะคะไม่ว่าเยาวชนหรือพรรคอะไรที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ครับ
ถ้าคุณ ไม่รู้จุดอ่อนจุดบอด
ครับ
อันนี้นะคะต่อให้คุณเลือกตั้ง ล้านครั้งพันครั้งเอายกตัวอย่างง่ายๆเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
เลือกตั้งครั้งนี้ พรรคพลังประชารัฐบอกว่าได้ตั้ง 4,500 เสียง จากจำนวนอบต 5,300
ครับ
คุณคิดว่า เอ๊ะคนไทย
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่หมอ อืม
เอ๊ะต่อต้านไม่พอใจประยุทธ์
เออครับ
แต่ทำไมเลือกตั้งอบต
อ่า
ได้มาตั้ง 4,500 เสียง
ฮะฮะ ด่าทุกวันแต่ทำไมคะแนนเยอะจังใช่ไหมฮะ
แล้วบอกว่า exit poll พรรคก้าวไกลก็ได้เยอะแต่ทำไม
อ่า อืม ครับ
พรรคพลังประชารัฐนำ
อืม
อันนี้ประชาชนต้องคิดนะคะเพราะว่า
น่าคิด ครับ
อะไรเพราะเราประเทศเราปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
ประชาธิปไตยคือการส่งตัวแทนถ้าคุณยังมีจุดอ่อนเราจะเลือก
อืม
คนดีเช่นสมมติเราจะเลือกคุณมโนก
ครับ
แต่นายทุนหรือผู้มีอิทธิพลหรือพวก ข้าราชการกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจรัฐบอกไม่เอามโนกฉันจะเอานายก
อืม อืม ใครอืมใครก็ไม่รู้ฮะ
นายกนายขอ
อ่าฮะ
ต่อให้คุณเลือกมโนกบัตรผีมันเลือกนายกนายขอคุณจะทำอะไรได้แล้วสุดท้ายคุณก็
ครับ อืม
ไม่สามารถส่งคุณมโนกเป็นตัวแทนคุณเข้าสู่สภาก็จะมีนายกนายขอที่โกงเลือกตั้ง
ครับ
เข้าสู่สภาแล้วก็เป็นออกนโยบายต่างๆมาขูดรีดคุณต่อ
อืม
จุดนี้คือจุดที่ สำคัญของบ้านเมือง
อืมเราจะแก้วงจรเนี่ยครับ
วงจรอุบาทนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะไม่ทราบมองเห็นไหมคะ
ครับ ครับ ครับเห็นครับพี่หมอ
นะ เราทุกครั้งเนี่ยที่มีการปฏิวัติในภาพเห็นใช่ไหม
อืม ค่ะเห็นครับเห็น
คือทุกครั้งที่มีการปฏิวัติเพราะว่ารัฐบาลโกง
ครับ
นะคอร์รัปชันแล้วประชาชนมาประท้วง
อ่า ครับ
เนี่ยเหมือนคสช.
อืมอ่าใช่
นะพอคสช.มา ยึดอำนาจเสร็จ
ครับ
ตั้งใครเข้าสู่อำนาจ
อ่าครับ
เมื่อตั้งคนไม่ดีเข้าสู่อำนาจแล้วก็ตั้ง ใครมาร่างรัฐธรรมนูญคุณมีชัยคณะ
อืม อ่า
เก่าๆแหละ
ครับ
นะเดิมๆร่างขึ้นมา
ครับ
19 ฉบับ20 ฉบับแล้ว
ครับ20ครับ
เสร็จแล้วเกณฑ์มาเลือกตั้ง
อืม
22 ครั้งนะเลือกตั้งเราก็เขียนว่าเกณฑ์มีช่องว่างให้เกิดการโกงคะแนน
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
คุณไม่รู้คุณตรวจสอบไม่ได้
ครับ
เอาโทษของคนโกงคะแนน ไม่ได้หรือโทษน้อย
ครับ
นะมันก็โหร่วมกันทั้ง ทุกเจ้าหน้าที่ทุกสีอะที่มีเป็นกรรมการ
อืม อืม ครับ
นะแล้วก็ ประชาชนก็ไม่เท่าทันนะฮะแล้วสื่อเสนอข่าวบางทีก็ชี้นำ
ใช่ครับ
นะชี้นำบ้าง
อืม
โพนี่นี่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เชียร์คนโน้นให้ออกหน้าสื่อเยอะเชียร์พรรคโน้นให้ออกหน้าสื่อเยอะอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ซื้อขายเสียงนี่สำคัญมากนะคะเนี่ยอยากสื่อให้ประชาชนรับรู้ว่าการซื้อขายเสียงนะ
ครับ
เราอาจจะมองโอ้ผลประโยชน์แค่1,000 2,000คุณใช้ได้กี่วัน คุณก็รับและคุณกาให้นะ ขอร้องนะคะอันนี้เท่ากับเราทำลายอนาคตเราเอง
มันเป็นไปได้ไหมพี่หมอว่ารับเงินหมาแต่ไปกาคนอื่นเนี่ยที่เห็นเขาพูดเนี่ยเป็นไปได้ไหม
อันนั้นเราก็ไม่รู้นะแต่เห็นบอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะซื่อสัตย์นะคะรับเงินใครเยอะมาก็ต้องไปคานั้นหรือว่าบางทีก็ผ่านหัวคะแนนคือ
อ๋อ อ๋อ เออเออ
หัวคะแนนรับมาถ้าคุณทำให้เขาได้น้อยถูกตามยิงหัวนะใช่ไหม
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไม่มียิงข่าวนี่ใช่ไหม
เออ เออใช่ครับ
อันนี้ก็คืออยากจะสื่อให้ประชาชนรับรู้ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอ่ะ
เออ ครับ
มันคือการทำลายอนาคตของพวกเราลูกหลานเรา
อืม ครับ
เราจะถูกขูดรีดไปเรื่อยๆอันนี้สำคัญมากประเด็นสำคัญนะพี่น้องค่ะ
ครับ
อันที่สองคือจุดอ่อนคือว่า ใครปล้นคะแนนคอยเวลานับคะแนนคุณต้องดูอย่าให้เขาปล้นได้
ฮะ
ต้อง
อืม
โชว์หน้าหน่วยตั้งแต่ปิดหีบปุ๊บต้องจับตาดูเลยห้ามเอาหีบไปไหนแล้วก็นับคะแนนหน้าหน่วยอย่าให้ไปเอาพาไป
อืม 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 ครับ
อะไรไปนับที่ไหนแล้วคะแนนมาเท่าไหร่
ไปนับที่ส่วนกลางเนี้ยเออ
อันนั้นน่ะ
จบเลย
จบเลย
<laughs> จบแล้ว
เนี่ยแหละพลังป
ครับใช่
ระชารัฐเขาเลยแบบว่า
ใช่ อืม
ต้องมีบัตรสองใบใช่ไหม
ครับ
บัตรหนึ่งบัตรเขตบัตรหนึ่งบัตรอะไรนะบัตรสสสัดส่วนหรืออะไรเนี่ยนะสสอะไรนะสองอย่างเนี่ย
อืม ฮะฮะ มีสองใบอืมอืม
ถ้าอีกอันหนึ่งนะไปนับส่วนกลางนะ
อืม ฮะ
คุณเอ้ย
จบอีกครับ
เสร็จพลังประชารัฐอันนี้เรายังไม่ได้บอกว่าพลังประชารัฐจะโกงนะแต่ว่าให้คุณจับตาไว้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
อืม ครับ ฮะ ครับ ความน่าจะเป็นครับอืม
ประชาชน ประชาชนจะแบบ เฮ้ยอยากเรียกร้องประชาธิปไตยให้ประยุทธ์ลาออกยุบสภา
อืม
คุณก็จะถูกปล้นกลางแดดนะปล้นกลางวันปล้นกลางคืนไม่รู้แหละแต่คุณจะไม่ถึงดวงดาวแล้ว
ครับ อืม
ความเสียหายคือประชาชนจะยากจนเนี่ยวงจรที่บอก70กว่าปีเนี่ย
ครับ
อันนี้
80กว่าปีแล้วพี่หมอ
80 กว่าปีแล้วนะ
<laughs> ครับ
แล้วทีเนี้ยเนี่ยคือจุดอ่อนที่อยากจะสื่อให้เยาวชนที่รักชาติอยากแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
รับรู้ว่าจุดนี้คือกระดุมเม็ดแรก
อืม
ที่คุณจะต้อง ไปแก้ไขปัญหา ของบ้านเมืองคือจุดแรกเลยเมื่อคุณได้คนดีคุณส่งนโยบายอยากแก้ปัญหาการศึกษาน้ำมันไฟฟ้าประปาสินค้า
อืม
เกษตรกรคุณได้หมด แต่ถ้ากระดุมเม็ดแรกคุณได้ คนที่รับใช้ในทุนเข้าไปต่อให้คุณมีนโยบายอย่างไร
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายพอได้นโยบายเนี่ยได้ครม.โกงเข้ามาเนี่ยก็จะมีนโยบายที่ไม่มีธรรมาภิบาลเช่นจะทุบหัวลำโพงเอาไปให้บริษัทตัวเองก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือสร้างรัฐสภาไม่เสร็จสักทีแล้วก็หัวกันไปหัวกันมา
อืม อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะที่เราเห็นชัดนะคะแล้วก็ องค์กรตรวจสอบ
ครับ
เราก็พึ่งพายาก
ครับ
อันนี้พูดตรงๆนะเพราะเราเคยฟ้องเนี่ยร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ครับ
ร้องไปก็บอกว่าไม่มีมูลขึ้นค่าไฟไม่เป็นธรรมก็ไม่มีมูล
ครับ อ่า
อะไรก็ไม่มีมูล
ครับ
ขนาดฟ้องอาญาศาลรับแล้วนะสุดท้ายศาลตัดสินว่า
อืม
ยกฟ้อง
อืม
ไม่มีเหตุผลพอนี่คือ ประชาชนไม่สามารถพึ่งพาได้ นะ องค์กร
องค์กรอิสระนี่มัน
อิสระ ศาล
ครับมัน
องค์กรตรวจสอบสตงปปช
ครับ ครับ
กกต.อัยการ ไม่ยึดหลักนิติธรรมคือไม่ยึดหลักกฎหมายและเลือกปฏิบัติ
อืม ไม่เข้าข้างประชาชนเลย
จริง
ครับอันนี้เรื่องจริงครับพี่หมอผมก็
เราเห็นศาลทุจริตคุณเห็นไหม
ครับเห็นครับเห็น
ตัดสิน
ครับ
ความผิด อันเดียวกัน
ครับ
ฝ่ายหนึ่งติดคุก
ครับ
รวดเร็ว1 ปีอันนี้เราไม่ได้เชียร์พรรคไหนนะแต่เราเห็นความว่าความอายุติธรรม
ฮะ อ่าอ่า ครับครับ
ว่าเฮ้ย ประเทศชาติเราความยุติธรรมต้องมีถ้าไม่มีคุณต้องเกิดศาลเตี้ยเนี่ยประชาชนออกมา
อืม อืม ครับ
ประท้วง
ครับก็เหมือนเดิมครับ
เนี่ยที่ไล่คือประยุทธ์เนี่ยแล้วสุดท้าย
อ่า ถ้ามันวุ่นวายจริง
ถ้าเยอะๆอ้าวทหารยึดปฏิวัติอีกเสร็จแล้วก็ตั้งคนชั่ว
ก็ อืมทหารก็มาอีก ครับก็เหมือนเดิมอีกครับ
คนโกงเข้ามาเห็นไหมเนี่ยวงจรนี่20
ครับ
กว่านี่เราคิดเองนะคะ
อืม ครับผมครับ
เราพยายามวิเคราะห์ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันควรจะแก้อะไรตรงไหน
อืม มัน
อันเนี้ย
มันเหมือนพายเรือในอ่างอะพี่หมอใช่ไหมครับ
ถูกเพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจไงก็
ครับ
เด็กเยาวชนก็ถูก
ครับ
ชี้นำไปเรื่องเล่นเรื่องสถาบันทั้งที่เรื่องนี้คือเรื่องกระดุมเม็ดแรก
อ่า อืม เรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญกระดุมเม็ดแรกค่ะก็ให้คุณไล่ประยุทธ์
ครับครับ อืม
อะไรแต่ถ้าคุณเนี่ยคุณจำได้ไหมปี57กปปส.ที่ออกไป
ครับ ครับ
เราเคยเอาเนี่ยปฏิรูปเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งให้คุณหมอระวีไปพูดในกปปส.ในการ
อืม อ่า อืม ในเวทีเขาอะนะเออครับ
ในเวทีปฏิรูปการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งถ้าสมมติว่าคนที่จำได้จำ
อืมอืม ครับครับ
แต่สุดท้ายพอประยุทธ์ยึดอำนาจเสร็จตั้งเป็นรัฐบาลไม่มีค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมออกมาเหมือนเดิมเพราะอะไรไอ้นี่ค
อืม
ือเกณฑ์สำหรับ หม้อข้าวของเขาอ่ะคุณเข้าใจไหม
เพราะว่าตอนนั้นผมได้ยินข่าวว่าตอนที่เขาขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นู่นนี่นั่นเขาอ้างว่าจะปฏิรูปใช่ไหมฮะผมจำได้แม่นเลยใช่
ใช่ ตั้งแต่ นี่ไม่ใช่อย่างนี้ตั้งแต่ไม่ใช่สมัยยิ่งลักษณ์ด้วยนะ
ตั้งแต่คุณทักษิณด้วย
ใช่สมัยทักษิณเนี่ยคือการเมืองใหม่
อ่าจะปฏิรูป อ่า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 การเมือง
การเมืองใหม่
แล้วจะอ่าอ่าอ่า
เราก็เขียนการเมืองใหม่ลองไปอ่านใน Google เราเขียนว่าการเมืองใหม่
ครับอ่า ครับครับ อ่าอ่า
รัฐบาลไหนก็ทำได้ต้องแก้1 2 3 4 5คือแก้พวกเนี้ย
อ่าอ่า ครับ
ศาลอะไรทั้งหลายแหละการศึกษาสื่ออะไรเงี้ยนะเราเขียนตอนนั้นน่ะตอนนั้นพอได้เราก็มีการ
อืม เหมือนเดิม
คือเราก็มีการอะไรวะคือเราบอกว่าการเมืองใหม่คือนายกคนหนุ่มรูปหล่อหรือเปล่า
อ๋อครับ
ตอนนั้นน่ะ เราอาจจะแบบปากไม่ดีนะ
ครับ คือ
ก็ได้
บังเอิญมันบังเอิญมันบังเอิญไม่เหรอ
อภิสิทธิ์ ก็
อ่าได้คนรูปหล่อมาเออบังเอิญ
ก็ได้อภิสิทธิ์มา
เออ
แล้วเราก็ นะดูไปนะพอเอาอีกแล้วเนี่ย
ก็เหมือนเดิม
พอ พอกปปสออกมานะเราก็เสนอนี้แล้วเราตอนนั้นเราก็บอกเพื่อนว่าอย่าไว้ใจคนคนหนึ่งนะที่มานำนะเขาบอกว่าอย่าไปยุให้แตกแยกเราเลย
อืม อ่า อ่าอ่า อืม
ปิดปากเก็บเงียบ
ครับ
นะ
ครับผมอืม
เอาว่านี่คือวงจรที่เราอยากจะ
วงจรอุบาท
จะให้
ผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้วงจรอุบาท
นะ
เหมือนเดิม
อยากให้แก้เพราะว่า
<laughs> ครับผม
ง่ายๆถ้าได้ทุนเข้ามา
ครับ
น้ำขวดหนึ่งเดิมเนี่ย5 บาท3 บาท5
ครับ
บาทพอในทุนเข้ามาครอบครอง ซื้อตัวหัวหน้าพรรคหรือ
ครับครับ
รัฐมนตรีนะเลือกหรือสสเนี่ยในทุนได้นะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ในทุนเนี่ยสามารถให้เงิน
อืม
พรรคโน้นพรรคนี้ไปซื้อเสียงประชาชนได้
ครับ
เข้ามาปุ๊บจาก5 บาทเป็น7 บาท
ครับ
หรือว่าต้นทุนปุ๋ย
ครับ
ต้นทุนสารเคมี
ครับ
นะ ทำไมของประเทศไทยต้นทุนการเกษตรมันถึงแพงกว่ามาเลเซีย
ครับ
เพราะเราซื้อปุ๋ยแพง
ครับ
ซื้อสารเคมีแพงทำไมเราต้องซื้อแพงกว่าเขาล่ะ
ครับ ครับ
จากแหล่งเดียวกันไหมแล้วทำไมคนไทยไม่ฉลาดที่จะซื้อถูกกว่าเพราะอะไรตั้งราคาให้มันแพง
ครับ ครับ อืม
สินค้าราคาควบคุมคือสินค้าที่ราคาแพง ควบคุมให้แพง
มันอย่างนี้พี่หมอผมก็ข้องใจอยู่อยากถามพี่หมอว่าแล้ว แล้วราคา ราคากลางนี่ใครเป็นคนกำหนดอย่างกล้วยเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างกล้วยเนี่ยบ้านเรากล้วยหอม กล้วยหอมเนี่ยลูกละ7 บาท
อืม
สหรัฐลูกละ6 บาทค่าสหรัฐนี่ค่าแรงเขาพันกว่าบาท
อืม อืม
นะฮะ1,200กว่าบ้านเราค่าแรง300กว่า
อืม คืออย่างนี้
กล้วยหอมเราแพงกว่าเพราะอะไรพี่หอมเออทราบไหมฮะเพราะอะไร
นั่นแหละนะ ไม่คุณซื้อกล้วยหอมที่เซเว่นเปล่า
ก็ใช่ไงผมถึงข้องใจไง
ถ้าเซเว่นนั่นก็ของแพงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อจากสวนนะหวีละ5
อืม
บาท10 บาทเองกล้วยหอมนะ
ก็นี่ไง นี่ไงเพราะอะไรทำไมที่สวนมันไม่แพงเหมือนเซเว่นล่ะ เพราะอะไร ใครกำหนดเนี่ยผมอยากทราบเนี่ยผม
ไอเซเว่นมันคงเซเว่นกำหนดเลยนะแต่ว่าไอราคากลางเนี่ยเป็นคณะกรรมการกระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม แล้วทำไมไปกดชาวบ้านนะว่าคุณต้องถูกอย่างเงี้ยอย่างเข้านะครับ
ไม่อันนั้นคือล้นตลาด
แล้วอ๋อมันเยอะไปอะฮะ
มันล้นตลาดใช่แต่ว่า
อืม
ราคาเนี่ยอย่างน้ำเนี่ยชัดเจนเลย ว่าเอ้ยทำไมกำหนดให้มันแพงขึ้นวะ
อ๋อ
ทั้งที่เอ้ยเดิมนี้มันขาย5
อืม
บาทยังกำไร
ฮะฮะ
นะหรือปุ๋ยหรือราคาหลายๆอย่างนะฮะที่เนยเอยอะไรเฮ้ยทำไมมันแพงขึ้นวะ
อืมอืม อืม อืม อืม
นมเนยอย่างเงี้ย
เขาสามารถกำหนดนโยบายได้
นะ กำหนดนโยบายให้
เลย อ่า
ขูดรีดคนไทยแล้วเอื้อในทุนไง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ในทุนมันก็เอาล่ะเมื่อคุณรับเงินมา
อืม อืมอืม
ไอ้สสหรือ ผู้แทนทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องไปกอบโกยหาเงินเพื่อมาซื้อเสียงดีไม่นั้นเขาจะอยู่ในอำนาจไม่ได้ถูกไหม
อืม อืม ครับผมครับอืม
และทีเนี้ยเนี่ยทางแก้ของการเลือกตั้ง
ครับ
ทางแก้อย่างที่ว่านะ
ครับ
ก็คือจะต้องตอนนี้ สภาเนี่ยกำลังแก้ไขกฎหมาย
ครับ
การเลือกตั้งซึ่งเราอยากจะให้ ไม่ว่าสสพรรคไหนที่คนคิดดีนะจากเข้าสู่สภาเนี่ย ควรจะ รู้ว่า ป้องกันหนึ่งป้องกันการโกงคะแนนใครร่วมโกงคะแนนจะต้องจับติดคุกอย่างเดียว
ครับอืม อืมอืมอืม
ติดคุก2 ปีปรับ5 ล้านบาทเลย
ครับครับอืม
คือมันมีนะคะอ
อืม
ย่างที่ญี่ปุ่นน่ะคุณสส มีสสคนหนึ่งที่เมื่อก่อนอุดรตันติสุนทร
อืม อืม
ท่านเคยอยู่ประชาธิปัตย์แล้วท่านออกมาพูดถึงเรื่องสภาธรรมาภิบาลและเรื่องการเลือกตั้งนี่แหละท่านยกตัวอย่างเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ย แก้ไขเกณฑ์การเลือกตั้งอย่างเดียวนะคะ
ครับ
สามารถลดคอร์รัปชันไปถึง 30% เพราะ
กฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์ครับ
เขาแก้ไขการเกณฑ์การเลือกตั้งคือป้องกันการคนโกงหรือคนชั่วเข้าสู่สภา
ครับ ครับ
ขอให้ได้คนดีเข้าสู่สภา ให้คนดีได้ขึ้นสู่อำนาจแล้วก็ป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเขาแก้กฎหมายตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้แทนที่ฉลาดนะไม่ว่าพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าแลนด์สไลด์
อืม อืม
เราจะเสียวๆว่าพลังประชารัฐจะแลนด์สไลด์มากกว่า
ครับ อ่าใช่
ถ้าสมมติคุณไม่เท่าทันขนาดนี้นะ
ครับ
แต่เราไม่ได้เชียร์พรรคไหนนะคือทุกพรรคเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีทั้งคนดี
ใช่ครับถูกต้องครับ
พี่ไม่ได้บอกว่า
ถูกต้อง
พรรคพลังประชารัฐเป็นคนไม่ดีหมดหรือพรรคเพื่อไทยจะคนไม่ดีหมดนะ
ครับ ครับอ่าอ่า ครับ
แต่ทุกพรรคจะมีทั้งคนดีและไม่ดีแต่คนที่
ครับทุกสังคมครับพี่หมอทุกสังคมเลยแหละ
ทุกอาชีพแม้แต่หมอเหอะนะแม้แต่หมอก็ตามนะแม้อาชีพหมอก็ตาม
อ่าครับผม อ่าทุกสังคม ครับผม
ทีนี้เราก็เลยอยากบอกว่าคนที่คิดดีอยากแก้ปัญหาให้บ้านเมืองมันต้องแก้จุดนี้
ครับผม
แก้ปฏิรูปเลือกเกณฑ์การเลือกตั้งก่อนเลือกตั้ง
อืมเรื่องการเลือกตัวแทนเราเนี่ยเออตัวนี้แหละสำคัญครับ
นะต้องให้คนดีเข้าสู่สภาให้ได้
อืมครับผม
ไม่งั้นเนี่ยเราจะ ไม่สามารถ ตัดวงจรนี้ได้เลย
ครับ
แต่นี่ ประชาชนเองก็ต้อง มันจะเป็นลิงก์กันอีกเรื่องระบบการศึกษา
ครับ
ว่าถ้าคนไม่มีการศึกษานะคนไม่ฉลาดนะ
อืม
มันก็ยากอยู่แต่นี่พวกลูกหลานที่เป็นเยาวชนเนี่ย
ครับ
จะต้องรู้ตรงนี้เพื่อที่จะไป ช่วยนะให้ผู้ใหญ่เขารับรู้นะพ่อแม่ปู่ย่าตายายรับรู้ว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ในพี่ฝากเยาวชนไป
ครับ
ฝากสังคมไปว่าแล้วฝากคนคิดดีที่อยากเป็นตัวแทนให้บ้านเมืองถ้าคุณจะไม่แก้ตรงนี้คุณจะ
ครับ
เสียใจคุณเหนื่อยฟรีเสียตังค์ฟรีเสียสมองฟรีนะ
เสียเวลา ครับ <laughs> ครับ
นะ
อืม
ว่าเนี่ยหม่อมกรก็ตั้งพรรคการเมืองกันถ้าไม่แก้ตรงนี้นะยากมากที่คนดีจะเข้าสู่สภา
ครับผม
นะ
ก็เก็บไว้ให้คิดครับเพื่อนๆครับก็ฟังฟังแล้วก็ต้องคิดตามครับเพราะว่าตอนนี้เสียงทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันครับถ้าคุณไม่ใช้เสียงคุณโดยบริสุทธิ์ใจแล้วคุณจะเสียใจภายหลังอีกไม่รู้กี่ปีไหมพี่หมอมันก็กินกันไปจน
แล้วไม่ใช่เราเสียใจอย่างเดียวนะลูกหลานเราไม่มีทางลืมตาอ้าปากนะคะ
ครับ ลูกหลานเราอีกครับ ครับผม
ลูกหลานเราก็เดี๋ยวเด็กๆมันก็ยุกันบอกว่า
ครับ
เฮ้ยไปอยู่เมืองนอกดีกว่าระบบการศึกษาก็ห่วยรัฐบาลก็ห่วยอะไรก็ห่วยไม่อยู่แล้วเมืองไทยอ้าวพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่เมืองไทยทำไงล่ะใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับ ครับสมองไหลหมดเลยครับ
นะใช่ไหม
ครับผมก็ขอบคุณพี่หมอมากครับที่ให้ความรู้แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆ ฟังนะครับ ฟังแล้วก็คิดตามแล้วก็ปฏิบัติด้วยครับว่า
มันคือกระดุมเม็ดแรกและจุด
ครับ ครับเลือกตั้งครับ
ขอบอกว่าสำคัญมาก
ครับ
จุดสำคัญในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่เราจะต้องเท่าทันและก็แก้ไขให้ตรงประเด็นไม่งั้นเราจะยากจนไปกี่ชาติกี่ชาติ
ครับ
อันนี้คือพี่ฝากไปเพราะว่าพี่เห็นว่ามันเป็นจุดสำคัญที่เราห่วงใยนะคะ
เลือกคนดีเข้าสภาครับ เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ
ค่ะอย่าให้คนโกงปล้นเข้าไปได้ปล้นสิทธิ์ของเราจ้ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่หมอขอบคุณครับครับครับ
สวัสดีค่ะ